กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel เช่นเคยนะ วันนี้นะครับเกมเศรษฐีมีตัวละครใหม่มานะครับผมซึ่งเป็นตัวละครใหม่แต่โมเดลเก่านะเอามาย้อมแมวอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกมเศรษฐีเรานั่นเองนะนั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า Evil แสงแห่งอรุณทการอัสลันนั่นเองนะครับผมอัสลันนี่มีสามร่างนะ ผมก็จำชื่อแต่ละร่างไม่ได้นะครับผมแต่ก็ก่อนอื่นได้ครับขอขอบคุณครับพี่ก้อยนะครับผมที่ให้ยืม ไอ ดี นะครับมารีวิวในส่วนของอัสรันตัวใหม่นั่นเองนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill ในส่วนของอัสรันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคครับมาที่ skill แรกครับผมเมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังครับย้ำนะครับอาคารสามหลังเท่านั้นนะครับโอกาส แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับอัพเต็มสามสิบเนี่ยจะเป็นอัพเต็มเลเวลสามสิบจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนครับสองครั้งนะครับผมแล้วก็โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับป้องกัน skill บังคับย้ายและ skill การจับจากฝ่ายตรงข้ามนะครับสองครั้งอ่าทำไมเพื่อนๆสงสัยนะว่าทำไมมันแค่สองครั้งเองเหรอพี่มันเอามา combo กับในส่วนของอ่า costume นั่นเองอัญมณีพูดผิดต้องบอกว่าอัญมณีนะครับผมแล้วก็อีก skill ครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามครับ ตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสร้างเนบิวล่าในพื้นที่ครับเนบิวล่าคืออะไรครับผมเนบิวล่าครับจะถูกสร้างบน landmark ฝ่ายตรงข้ามครับโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ skill ฝ่ายตรงข้ามจะไม่แสดงผลนะครับแล้วก็แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่เนบิวล่านะครับ จะไม่สามารถทอยลูกเต๋าได้นะครับก็คือบังคับจบ turn นั่นเองนะเมื่อตกพื้นที่เนบิวล่านะครับให้อารมณ์ feel คล้ายๆเกล็ดหิมะของคีมุนกับเกลต้าประมาณนั้นเลยครับผม skill คล้ายๆกันเลยไม่ใช่ skill คล้ายๆ skill เหมือนกันเลยครับแต่ผมก็งงว่าจะตั้งชื่อให้มัน หลายชื่อทำไมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนั่นเองนะครับผมทั้งๆที่เอฟเฟกต์ skill ความสามารถอะไรเนี่ยเหมือนกันเลยนะ skill ไม่แสดงผลอะไรเนี่ยอืม จะแปลให้เหนื่อยทำไมผมก็งงนะเออ skill ต่อมาครับผมนี่เลย ในส่วนของนี่ครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ tagging สุดแกร่งครับผมเอฟเฟกต์ tagging สุดแกร่งเนี่ยจะ ทำงานนะครับก็ต่อเมื่อเนี่ย เราตกพื้นที่นะเราสามารถเลือก warp ไปสิบสองช่องหน้าได้ครับผมแล้วก็เมื่อทำการก่อสร้างครับไม่ว่าจะสร้างธงหรืออะไรก็ตามครับจะเปลี่ยนเป็น landmark ทันทีนั่นเองนะ แล้วก็จะดึงฝ่ายตรงข้ามนะครับมาติดกับเราด้วยก็คือพูดง่ายๆคือเราผ่านฝ่ายตรงข้ามครับฝ่ายตรงข้ามก็จะมาตกพื้นที่เดียวกับเราอารมณ์ประมาณนั้นเดี๋ยวไปดูในเกมเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นภาพมากกว่านะครับผม แล้วก็มันมาพร้อมกับใน skill ของความหวาดกลัวนั่นเองนะครับไอ้ skill ของความหวาดกลัวเนี่ย จะไม่สามมันจะเป็นเอฟเฟกต์หัวกะโหลกครับผมข้างบนนะแล้วก็ไม่สามารถชาร์จโล่ได้นะครับเอฟเฟกต์นี้นะจะโดนสาม turn นะไม่สามารถชาร์จโล่ได้สาม turn นะครับ อ่าให้อารมณ์ feel คล้ายๆไอ้ skill เนี้ยทั้งสอง skill เนี้ยให้อารมณ์ feel คล้ายๆของ skill อีโวกรอ่ะเออ skill นั้นเลยครับผม แล้วก็จะทำงาน combo กันต่อเนื่องนะอ่าก็คือพูดง่ายคือออกติดคู่นั่นแหละออกทั้ง tracking สุดแกร่งแล้วก็ออกทั้งความหวาดกลัวนะครับผม ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะออกคู่เลยประมาณนั้นนะไม่งงกันนะ <laughs> ถ้างงไงก็ขออภัยนะครับผม ไปดูในเกมน่าจะเห็นภาพมากกว่าเนาะส่วน skill costume ครับไม่ใช่ skill costume นี่ต้องบอกว่าเป็นอัญมณีนะเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองครับผมตก landmark นะโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรับการ recharge นั่นเองนะครับซึ่งมันเอามา combo กับ skill หนึ่งที่ สร้างอาคาร สามหลังเนี่ยย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะสองรอบแล้วก็ป้องกันสองรอบอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับไอตัวของอัญมณีนี้สามารถใส่ได้ ผมไม่มั่นใจว่าสามารถใช้ได้กับหลายๆตัวไหมนะแล้วก็จี้ที่ใช้ครับจี้ที่พี่ก้อยจัดมาเนี่ยเป็นในส่วนของหมวกโล่โจมตีครับแล้วก็การ์ดกับดักสปริงนะ อ่าแล้วก็นี่โล่พิทักษ์ที่ถูกเนรเทศครับเอามาป้องกันในส่วนของทาสีแล้วก็ย้ายเกาะล้างนะแล้วก็ปืนขังหลุมดำครับเพราะว่าปืนหลุมดำเนี่ย มันตกเมืองบ่อยไงอัสลันน่ะ แล้วก็เอามาขังทำ combo ได้นะครับผมเดี๋ยวตัวละครเป็นยังไงเล่นยังไงเล่นง่ายเล่นยากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับโดยแผนที่ที่เราเล่นเนี่ยเป็นแผนที่เมอร์สแลนด์นั่นเองนะ แต่กรอบโปรไฟล์สวยมากเลยนะเออสวยจริงครับผมอ่าตาแรกเราเจอกับในส่วนของเจวอนครับเจวอนที่ไม่ได้ใส่ costume นะจะเป็น Evo นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็น Evo นะ โอเคครับเราได้เปิดคนแรกครับไม่แย่เท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเจวอนเปิดคนแรกเนี่ยเราเสียเปรียบโอกาสเสียเปรียบก็เยอะพอสมควรนะ เริ่มครับทอยที่เบิ้ลสิบครับสวยครับออกครับ มา อันนี้สร้างสามหลังครับนี่ครับสร้างสามหลังโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่ออัพเต็มเลเวลสามสิบนะ จะย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนอ่าอันนี้เอฟเฟกต์ tracking สุดแกร่งนั่นเองนะครับผมนี่ผมจะสร้างแค่ธงนะครับมันจะเปลี่ยนเป็น landmark ทันทีนะ tracking สุดแกร่งครับก็แค่ขอแค่ตกเมืองของเราเนี่ยก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ skill ได้เลยนะเอามา combo กับในส่วนของ skill ของอัสลันแล้วก็อัญมณี recharge ถือว่าโอเคมากๆเลยครับอ่านี้เราได้ tracking สุดแกร่งอีกรอบครับผมออกดีมากครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เอฟเฟกต์ tracking สุดแกร่งนะผมขอเลือกมาตรงนี้แล้วกันครับผมโอเคสร้างแค่ธงครับจะเปลี่ยนเป็น ในส่วนของ landmark ทันทีนะแล้วเราจะสร้างหลุมน้ำไว้ตรงสิบสองครับเราจะทอยเบิ้ลสองไปเพื่อตกเกาะครับ โอเคตกเกาะแล้วก็เด้งกลับมาครับทำการ recharge ครับสวยนี่ครับเอามา combo ในส่วนของการ recharge เท่ากับว่าเราจะสร้าง landmark ได้เพิ่มอีกสองครั้งนั่นเองนะครับผมอ่าเอฟเฟกต์ knock tracking สุดแกร่งออกอีกแล้วนะครับผมออกดีเหมือนเกมอวยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดกับดักสปริงไว้ที่เดิมครับช้อนหลุมดำไว้สิบสองเหมือนเดิมครับผม เขาจะบังคับให้เขาทอยสี่ทอยสองนะอันนี้ โอเคครับเขาทอยสี่ครับผม เจวอนสามชาร์จครับ ยังไงดีจ้ายังไงดีสร้างธงอ่าวาร์ปมาสิ นายเนี่ยได้แพ้ลงแล้วเจวอนตั้งแต่มีความสามารถของเนรเทศบวกกับกับดักสปริงน่ะ โอเคครับ ยังไงต่อดีครับ อันนี้เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าไอ้ส่วนของนี่เป็นไงเราไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเรามีการทาสีนะจากเอฟเฟกต์ของโล่เนรเทศนะครับผมเราก็ทอยเจ็ดไปครับไม่ใช่ทอยเจ็ดสิทอยหกเออมาสร้างยังไงดี warp ไม่ได้นะเจวอน warp นายก็โดนทอยสิบสองไปครับ ทอยสิบสองไปออฟออฟที่พี่เขาใส่เนี่ยไม่มีในส่วนของตกเมืองได้รับค่าก่อสร้างนะทำให้บัตรเชิญเราไม่ออกนะครับผมแต่ได้ทำการ recharge เป็นที่เรียบร้อยครับนี่ถ้ามีในส่วนของ combo ไอ้นี่นี่นี่ครับเห็นไหมครับ อ่าฝั่งตรงข้ามครับของเจวอนเนี่ยจะติดหัวกะโหลกข้างบนครับเป็นเอฟเฟกต์ความหวาดกลัวนั่นเองนะครับอันนี้เขาไม่โดนลากนะเพราะเขามีหมวกกันอยู่นะครับผมผมทอยสองไปครับแล้วก็เอฟเฟกต์ knock tracking สุดแกร่งออกไหมครับ โอเคครับไม่ออกครับในส่วนของอ่าบัตรเชิญนะเพราะตังค์เราไม่พอนะเป็นยาจกอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกต์ knock tracking สุดแกร่งเช่นเคยครับ สร้างไว้ตรงนี้ครับ โอเคติดตั้งกับดักสปริงไว้เหมือนเดิมครับหลุมดำช้อนไว้ตรงไหนดี ช้อนมั่วๆไปก่อนแล้วกัน <laughs> ช้อนมั่วๆไปก่อนแล้วกัน ทอยสองโอ้โหทอยสองออกสี่ไม่เป็นไรครับเรามีกับดักสปริงครับผมและเราก็ติดตั้งหลุมดำไว้ตรงนี้แล้วกันนะเงินไม่พอทำอะไรไม่ได้นะที่ถ้ามีตกค่าก่อสร้างตกเมืองและได้ค่าก่อสร้างสิบสองนี่จะโหดมากๆเลยนะสำหรับ ตัวละครของอัตลันนะครับผม แต่ว่านี้พี่เขาไม่มีออฟไม่ไม่ได้ใส่ออฟนี้มานะก็ไม่เป็นไรครับผมเราเล่นตามภาษาของเราไปครับทอยเบิร์นสองไปครับผม หลุมดำหลุมดำมาแล้ว knock tracking สุดแกร่งออกไหมสวยครับ knock tracking สุดแกร่งออกแต่ไอ้ขังกงไม่ออกไม่เป็นไรครับเราใช้เอฟเฟกต์ knock tracking สุดแกร่งโอ้โหเขามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายน่าจะเป็นไอเอฟเฟกต์ความหวาดกลัวนะนี่ครับย้ายเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เอ้าทำไมไม่สร้าง landmark อ่ะ เอ้าเฮ้ย เอ้า เอ้า ไม่สร้าง landmark เฉย โอ้โห งงเลยช็อตนี้ใครรู้บอกทีครับ มันทำไมไม่สร้าง landmark ทำไมโดนบล็อก skill ผมไม่เข้าใจผมงง ทอยสิบสองดีกว่าครับ เยี่ยมครับทอยสิบสองออกสิบเอ็ดไม่ใช่ปัญหาครับผมสร้างสามหลังไป knock tracking ออกอีกแล้ว เดี๋ยวนะ งงไหมเพื่อนๆเพื่อนๆงงไหมไอ้รอบแรกอะเราสร้างเนี่ยตรงที่ผมติดกับดักสปริงอะเราสร้าง landmark ไว้ตรงข้างๆไอ้ที่เราติดกับดักสปริงใช่ไหมแต่ไม่ merge แต่ว่าเรามาสร้างตรงนี้มัน merge เอองงปะ เออผมก็งง โอเคหลุมดำช้อนไว้ที่เดิมครับเราเขากันเบิ้ลสองไว้นะทอยสิบสองเขาก็ โอเคเขาทอยเก้าตกเมืองเราครับนางฟ้าต้องมาแล้วนางฟ้าต้องมาแล้ว นางไงดีทำการ recharge นางทำการ recharge ไปแล้วเจวอน ยังไงดียังไงดีจ่ายมาครับโอ้โหค่าเมืองทุกถูกเมืองคูณไม่ออกเมืองนี่ถ้ามีไอ้ส่วนของออฟออฟล็อกเมืองนี่ไอออฟคูณเมืองนี่ถือว่าโหดมากเลยนะออฟคูณเมืองออฟตกเมืองได้เงินอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบ ขี้โกงมากนะแล้วก็ในส่วนของไอ้ตัดนางฟ้าเออจะเก่งมากๆเลยนะแต่ไม่เป็นไรเล่นเล่นให้ดูครับผมว่าตัวละครมันดีแค่ไหนนะออฟที่ควรใช้หลักๆก็เหมือนที่ผมบอกครับมีควรมีคูณเมืองสักชิ้นแล้วก็ในส่วนของตกเมืองนะถ้าจะเอามาเล่นกับบัตรเชิญนะครับผม โอเคเขาทอยสิบนี่ถ้าเขาทอยสิบสองนี่ โอกาสชนะเขาก็มีสูงอยู่นะแต่เขาทอยสิบว่ะเออน่าจะทอยพลาด นี่ครับโอ้โหกันอีกกันแล้วกันอีกกันแล้วกันอยู่กันต่อแล้วไม่ซื้อต่อด้วยเฮ้ยมึงหยามเกินไปแล้วมึงหยามกูเกินไปแล้วทอยสี่ไป โอเค น็อกแท็กกิ้งสุดแก่งครับ เอ้าเปลี่ยนเป็น landmark เฉยยังไงงง มา มามานี่มาช้อนหลุมดำไว้ตรงไหนดีอ่ะ merge ไปก่อน warp มานี่มา warp แบบขังกงงงปะล่ะ warp แบบขังกงงงปะล่ะ เออ มัน bug หรือยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวนี้ ผมก็งง
ที่จะ merge ได้
แต่ไม่เป็นไรยังไงเขาก็น่าจะตายแล้วครับติดกับดักสปริงไว้ตรงสองครับ แล้วก็น็อกแท็กกิ้งสุดแก่งอีกแล้วครับผมยังไงดีไปตรงไหนดีไปตรงนี้แล้วกันสิบสองเลยครับเมืองแพงดีครับ สามสิบหก เอ็ม และก็ช้อนกับดักสปริงไว้ตรงนี้ ช้อนมั่วแล้วช็อตนี้ปุ๊บ warp มายังไงดีเจวอนจ๋า เจวอนยังไงดีนางฟ้าต่อไหมเจวอนนางฟ้าต่อครับแล้วก็บัตรเชิญครับโอ้โหบัตรเชิญเดี๋ยวเอาเฮ้ย เอา บัตรเชิญไม่ออกทุกคน บัตรเชิญออกวะแต่ว่าเขาไม่มี skill กันแต่ว่าทำไมเขาไม่มาวะ เอองงปะงงเมื่อกี้อะไรมันก็ไม่ขึ้นสักอย่างเว้ย เออน็อกแท็กกิ้งสุดแก่งมา มานี่มา สร้างธงพอแล้วก็ติดกับดักสปริงไว้ที่เดิมครับช้อนหลุมดำไว้ที่เดิมไม่รู้ช้อนทำไมเพราะเมืองเต็มไปหมดขายเมืองครับและไม่น่ารอดครับช็อตนี้แตกครับผมสำหรับเจวอนครับผมโอเคจบเกมแรกเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของเกมที่สองกันเลยครับ โอเคครับมาส่วนในมาอยู่ในเกมที่สองกันนะครับผมตอนนี้เราเจอกับ อีโวไก่ทองนั่นเองนะครับมีไก่ทองมีชาละวันเออน่าสนใจนะไก่ทอง versus ชาละวันเออน่าน่าสนน่าสน แม่ยังต้องไปหาไอดีที่มีไก่ทองหน่อยเออเพื่อนๆอยากเห็นไหม อีโว อ่าในส่วนของไก่ทองปะทะชาละวัน เอออยากเห็นก็คอมเมนต์มานะครับผมน่าสนุกน่าสนุกดี โอเคครับเราได้สามหลังเราได้เปิดใช่เราได้สามหลังเราได้เปิดก่อนนะครับและมาในส่วนของ เอฟเฟกต์ Knock Taxing ครับผมสร้างหลุมดำไว้ตรงนี้เราอยู่ในแผนที่ arena นะลืมบอกครับผมทอยเบิร์นสองออกห้าดีจริงๆครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตกเมืองไปครับผมและไปพื้นที่ของฉันไหมไม่เอาดีกว่านะครับมาตกตรงนี้ก่อนสร้าง landmark ได้ Knock Tagging สุดแกะอีกรอบครับและเลือกไปตรงนี้แล้วกันเราจะได้ทอยเบิร์นสองในตาหน้านะเอฟเฟกต์ของ Knock Tagging แก่งติดดีจริงๆครับผมโอเคเขาได้ในส่วนของเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะสำหรับไกลทองนั่นเองนะครับไกลทองชาละวันน่าสนใจนะน่าสนใจนะครับเอาเดี๋ยวทำไมเขาไปในส่วนเกาะวะงง แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นโอกาสดีของเรานะครับผมมาคิดจะพักคิดถึงเราแน่เสี่ยวมาเชียว <laughs> เพิ่งเห็นนะครับยังไงดีจัดเมืองไงเราเดี๋ยวเราทอยเบิ้ลสองนะตานี้นะครับผม เออทอยสิบสองไปก่อนเอาระยะไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์ตกเว้ยมันไม่มีเอฟเฟกต์ตกเมืองเดี๋ยวทอยสิบสองอีกรอบครับสวยครับทำการ recharge ทันทีทันใด recharge หลุมโอ้โห ไอ้ขังไม่ออกนะติดโล่นะครับผมโล่ super shield อ่ะช้อนหลุมดำไว้ตรงที่เดิมครับ Knock Tagging สุดแข็งเช่นเคยครับเดี๋ยวเรามาตรงนี้เพื่อเอาเมืองคูณกันซะหน่อย สร้างแต่ธงไปครับสวยครับโอ้โหจะ triple victory แล้วทอยแต่เราไม่จะเราจะไม่เล่น triple victory นะเราจะเล่นในส่วนของล้มละลายนะครับผมเล่นให้เพื่อนๆดูนะมาโอเคครับขังออกครับช้อนหลุมดำไว้ตรงนี้เผื่อ Knock Tagging Knock Tagging ออกอีกแล้วครับมาตรงนี้มามานี้มาช้อนหลุมดำไว้ตรงโซนถ่ายภาพครับมายังไงยังไงดีเต่าแตกไปโดนเอฟเฟกต์ความหวาดกลัวไปอีกแบบนี้ชาร์จโล่บ่ได้นะชาร์จโล่บ่ได้นะ ค่อยเจ้าชาร์จโล่บ่ได้เด้อ นะครับ ยังไงดี ยังไงดี ไปทอยทอยติดการ์ดใช่ไหมล่ะ ทอยติดการ์ดแล้วไงต่อลดค่าผ่านทางไม่แคร์ครับ no สน no care ครับและก็ยกเลิกไปเดี๋ยวเราทอยเบิ้ลสองเอฟเฟกต์ Knock Tagging เหมือนเดิมครับผม ทอยสิบสองไปก่อนครับเอา landmark นะ มา Knock Tagging ออกอีกแล้วนะครับผมแรกๆการ์ดก็จะอวยนะพอหลังๆไปห่วยจริงกว่า ห่วยจัดเลยหลังๆเนี่ย โอเคเราจะไม่วิกนะครับบอกแล้วครับเราจะไม่วิกครับเดี๋ยวเรามาตรงนี้เพื่อเราจะทอยเบิ้ลสองเราจะกลับเมืองไปช้อนนะครับผมเบิ้ลสองออกไหมเบิ้ลสองออกครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของลายสี่ครับตกเมืองตกเมืองตกเมืองโอเค มา ขังก็ออกนะครับหลุมดำออกไหมกับดักสปริงออกครับติดไว้ตรงนี้แล้วก็ Knock Tagging กันหน่อยครับมานี่มา มานี่มาโดน ปุ๊บแล้วก็ช้อนไว้ตรงนี้เห็นไหมไอตาแรกอ่ะก็คือผมใช้ Knock Tagging แต่ว่ามันติดกรงขังแต่อันนี้ Knock Tagging ไม่ติดกรงขังงงไหมเออเกมมันบั๊กผมบอกแล้ว งงปะงง ผมก็งง เกมมันบั๊กเว้ยเพื่อนๆ โอเค หลุมดำเหลือน็อตแท็กกิ้งอีกรอบแล้วเขาไม่น่ารอดแล้วครับ แกไม่รอดแน่ครับ ช้อนไว้มั่วๆครับ ช้อนไว้ให้มั่วให้หมดครับน็อกแท็กกิ้งโดนอย่างนี้ครับ และแตกเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับตัวละครอย่างไก่ทองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมมา โอเคครับผมสำหรับในส่วนของสรุปท้ายคลิปนะสำหรับ อีโว อ่าอัสลันนะผมขอเรียกว่า อีโรส อีโวแสงอัสลันแล้วกันนะเพื่อให้ชื่อมันไม่ยาวมากนะครับผมจัดเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งครับที่ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นกลางๆเนี่ยก็โอเคเลยนะมีติดบ้านไว้ก็เก่งพอสมควรนะครับผมเล่นกับจี้จี้ในส่วนตามนี้ก็ได้เลยนะถือว่าโอเคมากๆเลยครับผมส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยหรือ ผู้เล่นที่มี ทรัพยากรในเกมพอสมควรแล้วเนี่ยผมมองว่าก็น่าสะสมเช่นกันครับผมเพราะว่า แบบตัวละครมันเท่นะเออตัวละครมันเท่นะครับลองไปหาจับจองกันได้นะครับผมสำหรับ อีโว แสงอรุณละอัสลันนั่นเองโอ้โหพูดยากเหลือเกิน เต็มคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้อยู่ใน ให้สักเจ็ดละกันนะครับผมเออให้สักเจ็ดละกันนะด้วยความที่มันต้องเลือกจี้สักอย่างใดอย่างหนึ่งครับอ่าอาจจะเป็นแลนผุดไอ้กันทาสีก็ได้อะไรประมาณนั้นเอามากันสายวิกก็ได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ